หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้มาชวนเพื่อนๆไปดูซีรีส์ย้อนยุคเป็นเพื่อนกันค่ะเรื่องนี้ก็เน้นศิลปะการต่อสู้แน่นๆเลยนะคะบวกกับแฟนตาซีด้วยถือได้ว่าเป็นผลงานคลาสสิกใหม่นะคะแหวกแนวมากๆค่ะกับเรื่องนะคะเสียงกระซิบแห่งโชคชะตาหรือว่าอสิธาราชะตามังกรนะคะสำหรับเรื่องนี้ on air แล้วเรียบร้อยแล้วก็โอ้โหค่ะสมการรอคอยนะคะหลัวอินชีของพวกเรามาแบบเทพเลยค่ะลอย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 ๆมาเลยนะคะก็สำหรับในเรื่องนี้น่าดูมากเลยค่ะแล้วก็มีความเข้าใจผิดมากมายที่เกิดขึ้นกับพระเอกของพวกเราคือคนอื่นนะคนอื่นเข้าใจพระเอกของพวกเราผิดแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องราวของการอยู่นะคะเพื่อที่จะแก้แค้นพระเอกของพวกเราแต่แล้วในที่สุดเนาะตอนจบมันก็ควรจะคลายคลายในทุกในทุกคดีแล้วก็คลายในทุกปมด้วยนะคะทางลี่ฉีนั้นนะคะเรียกได้ว่าเขาเสียหัวไปเมื่อสี่ปีก่อนนะคะแล้วจากนั้นสี่ปีต่อมาเนี่ยกลายเป็นว่าเขามีชื่อเสียงคนเข้าใจผิดว่าเขากลายเป็นฆาตกรที่ผันตัวมาเป็นโคตรจะมหาเศรษฐีเลยนะคะในเวอร์ชันละครค่ะไม่ว่าจะไปที่ไหนเขาก็ดูว่าจะเป็นอิสระมากๆนะคะใครบ้างล่ะที่จะไม่ต้องการถังลี่ฉีเอาไว้อยู่ไกลๆเพราะว่าเขาถือได้ว่าเป็นบ่อเงินบ่อทองเลยนะคะเป็นคนรวยมากนั่นเองค่ะก็ละครย้อนยุคกำลังจะสร้างนะคะละครเซียนเซียนแนวใหม่ที่มีความตื่นเต้นเร้าใจพระเอกของพวกเราไม่ค่อยเห็นฉากลำบากเท่าไหร่แถมรวยโคตรๆด้วยนะคะ <laughs> สำหรับอาคารปู้หวนนะคะผุดขึ้นมาท่ามจากน้ำท่ามกลางเกลียวคลื่นเลยค่ะแล้วก็ทุกคนนั้นจะมีโลงศพที่สร้างขึ้นเองแล้วก็นอนหงายนะคะลาบลงไปณสุดถนนสายยาวนะคะภูตผียังคงวนเวียนค่ะแล้วก็ห่านป่าก็ลงมาจากท้องฟ้าท่ามกลางเปลวเพลิงด้วยนะคะนี่คือเรื่องราวของความหลงผิดที่ไถ่ถอนพันธนาการอย่างแท้จริงเลยนะคะไอ้ชั้นสิบสามเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าเป็นชั้นสิบสามในตำนานนะคะมีความทรุดโทรมและตัวอาคารนั้นหมุนวนเป็นชั้นๆเหมือนกลไกเลยนะคะสร้างออกมาได้โคตรดีเลยเพื่อนๆไปดูกันแล้วก็รูปปั้นเทพเจ้าแล้วก็ปีศาจบนท้องฟ้าก็ลุกขึ้นเป็นไฟขึ้นมาทันใดนั้นครั้งหนึ่งนะคะพวกเราก็เคยเห็นภาพปืนกลแล้วก็ลำแสงเลเซอร์ซึ่งมันก็มีทั้งความแปลกใหม่แล้วก็น่าค้นหาค่ะแต่ว่าในเรื่องของจีนย้อนยุคนะคะมีถังลี่ฉีนะคะพระเอกของเราจับสายฟ้าด้วยมือเปล่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนะคะถือได้ว่าอันนี้เอาแนวเกมอ่ะเพื่อนๆเอาแนวเกมไซเบอร์เข้ามาจัดการกับเทคนิค ซี จี แล้วก็การต่อสู้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะเสียงกระซิบแห่งโชคชะตาถือว่าเก๋ไก๋ชไลเดอร์มากค่ะทางด้านตัวละครผู้จูแล้วก็ซือฟังเทาก็ถือกรีบนะคะซึ่งเป็นกรีบไอ้ เขาใช้ไอ้ตัวกลีบดอกไม้แทนหมากรุกนะเพื่อนๆก็ถือได้ว่าสวยมากเลยนะคะมีสีขาวกับสีชมพูค่ะวางหมากของตนลงบนกระดานหมากรุกนะคะฉากนี้ก็เท่มากท่ามกลางสายฝนตกอีกต่างหากหลังที่เล่นจบทั้งคู่โบกมือนะคะแล้วก็กลีบไอ้ดอกทั้งหมดนั้นกลับคืนสู่ต้นไม้โคตรเก๋เลยเพื่อนๆ <laughs> โคตรเก๋เลยนะคะจากนั้นนะก็คือเต็มฉากนี้ก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจอย่างแท้จริงแล้วก็ไม่เคยนะคะดูเรื่องไหนมาก่อนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นฉากมันไม่ซ้ำซากจำเจค่ะเพื่อนๆไม่เลยนะคะสนุกมากจินตนาการได้เรื่อยๆเลยนะคะเรื่องราวนี้ก้าวข้ามกฎวิทยาศาสตร์ทั้งหลายฟิสิกส์ก็เอามาใช้ไม่ได้ต้องใช้จินตนาการเท่านั้นนะคะแล้วก็โมดูลต่างๆที่ถูกวางไว้ภายในบทละครขั้นพื้นฐานเนี่ยมันกลับเปรียบเสมือนสัมผัสนะคะของของน้ำซุปที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันเปลี่ยนรายละเอียดในนวนิยายต้นฉบับนะคะเพื่อนๆแต่อย่างไรก็ตามเราก็ได้เห็นเอ่อเหมือนกับคำบรรยายของศิลปะการต่อสู้ซึ่งเขาถอดออกมาที่หน้าจอถือว่าก็เพิ่มความสดชื่นสดใสให้พวกเราดูคือพี่หลัวอินซีแล้วก็คนอื่นๆเขาเก่งมากเลยอ่ะเพื่อนๆเขาต้องซ้อมอย่างหนักเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยมหัศจรรย์อย่างยิ่งค่ะถังลี่ชีของเราปกติแล้วเนี่ยเป็นเหมือน X-Men นะคะก็ไม่ตาย <laughs> ไม่ตายทำยังไงก็ไม่ตายนะคะแต่อย่างไรก็ตามมีอยู่อย่างเดียวที่ที่แบบจะทำให้เขาหายไปได้ก็คือเขาต้องเขาต้องอยากตายเองนะคะเขาถึงจะไปได้ค่ะท่ามกลางความรักแล้วก็ความเกลียดชังแล้วก็ความกว้างใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลของเจียงหูหรือว่ายุทธภพนะคะจิตใจของมนุษย์นี่แหละโคตรน่ากลัวเลยค่ะมีความทรยศมีความผันผวนของความถูกต้องและความผิดนะคะถังลี่ฉีแล้วก็สหายของเขาต่างไล่ตามเรื่องราวค่ะแล้วก็แผนที่ใหม่แต่ละแผ่นก็นำเสนอบทที่สดใสแล้วก็คลาสสิกแล้วก็ทุกเรื่องราวของความถูกต้องแล้วก็ความผิดเนี่ยล้วนเปี่ยมไปด้วยรสชาติที่แท้จริงในยุทธภพนะคะสำหรับท่านลุงคนที่สองของเหยียนเหมินนะคะผู้ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความทะเยอทะยานเนี่ยก็ได้วางยาพิษหลานชายที่รักของเขาเองเลยค่ะแซงทำเป็นโกรธเป็นแค้นแล้วก็เสแสร้งเป็นญาติขณะที่นะคะตัวเองก็พอหลังจากวางยาไปแล้วก็ยังออกตามหาฆาตกรด้วยโคตรจะใส่หน้ากากเลยนะคะทีนี้ราชันดาบแห่งเมืองราชันดาบนั่นก็เป็นคนหน้าซื่อใจคดเช่นเดียวกันค่ะอีโก้ของเขานั้นเรียกได้ว่าหยิ่งพยองกัดกินทุกสิ่งเบื้องหลังนะคะก็คือเอ่อฆ่า ฆ่าได้หยามไม่ได้แล้วก็เรื่องราวของต้องทำให้ดูดีเอาไว้ก่อนภาพลักษณ์ต้องเลิศนะคะขณะที่ต่อหน้าคนอื่นเขาแสดงตนว่าเป็นผู้อาวุโสผู้มีความเมตตาค่ะหลงลืมชื่อเสียงแล้วก็โชคลาภวิญญาณของเขาถูกครอบงำนะคะด้วยยาเสพติดอันน่ารังเกียจนะคะแล้วเขาก็สืบทอดสายเลือดของราชันดาบมาด้วยแต่กลับลืมความหมายที่แท้จริงนะคะของดาบไปตั้งนานแล้วค่ะสำหรับเชี่ยเฉียนจือนะคะซึ่งเป็นผู้ทำนายดาบก่อนที่ใครๆนั้นจะมาถึงนะคะเขามาก่อนการค่ะมีฉายาที่สะดุดตายิ่งนักแต่ในชุดขาวพริ้วไหว กับแสดงตนเป็นนักแสดงตลกนะคะมองจากระยะไกลดูมีความสง่าแล้วก็มีเสน่ห์มากแต่ว่าภายใต้ไหวพริบของเขาอ่ะของตัวตลกนั้นมีหัวใจที่ไร้เดียงสาแล้วก็ขี้เล่นซุกซ่อนอยู่ค่ะสำหรับเฟิงฉวนเซียงแล้วก็เจียงเฉิงนั้นต่างฝ่ายต่างก็ทนไม่ได้ที่จะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการตกเป็นเหยื่อของคนที่รักนะคะก็ได้พบจุดจบอันน่าเศร้าในเงื้อมือของอีกฝ่ายค่ะบนเส้นทางแห่งการไถ่ถอนนะคะร่างกายของพวกเขาก็นอนราบลงอย่างโดดเดี่ยวในหุบเขาลึกนะคะตายค่ะตุยท่ามกลางดอกไม้ที่ร่วงหล่นแล้วก็ภูเขาอันรกร้างในฤดูใบไม้ผลิเลยเขาก็ปกป้องชื่อเสียงของเหยียนเหมินจนตายเลยนะคะแล้วก็ไม่เคยเข้าใจด้วยว่าทำไมคนสนิทของเขาจึงกลายเป็นฆาตกรไปได้ค่ะเขายังคงเป็นชายหนุ่มที่โง่เขลานะคะแต่ใครกันที่จะบอกเขาว่าเขาเป็นเพียงคนโง่ก็ต้องรอดูในละครนะคะต่อมาเมื่อต้องเผชิญแผนการนะคะการคำนวณแล้วก็เล่ห์เหลี่ยมต่างๆค่ะเขาก็คือกระดานชนวนอันว่างเปล่าเมื่อต้องเผชิญกับความเป็นความตายเนี่ยเขาคือหัวใจที่ภักดีดุจห่านผู้น่าสงสาร แล้วเขาก็ร้องเสียงดังท่ามกลางเมฆเย็นเย็นเยียบด้วยนะคะความรักของเขามีค่าราวกับทองคำพันชั่งค่ะเพื่อนคู่นี้นะคะถือว่าเป็นวิญญาณ คนอายุน้อยนะคะที่พเนจรต่างร่วมอยู่ในหลุมศพเดียวกันแต่ว่าต่างก็พเนจรนะคะเมื่อใดก็ตามที่ลมพัดแล้วก็กลิ่นหอมของดอกไม้โชยมาเนี่ยก็จะเป็นสายลมฤดูใบไม้ผลิอันน่าหลงไหลในอาคารหลังเล็กๆได้ค่ะแล้วสมีดาบที่กระทบนะคะกับหลุมศพเพื่อนเก่าอะไรเงี้ยเรื่องนี้บรรยายเอาไว้อย่างโศกเลยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะพวกเขานั้นก็เหมือนจะว่าไม่เคยห่างกันเลยนั่นเองค่ะก็คือเออราวกับว่าสวรรค์ของวีรบุรุษแล้วก็คนหนุ่มสาวนั้นมันก็อยู่แถวนี้ตลอดเวลานะคะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายค่ะไม่ว่าจะเป็นแฟนตาซีนะคะหรือว่าศิลปะการต่อสู้เนี่ยเราก็ต่างคุ้นเคยกับแต่ละแนวเพลงเป็นอย่างดีจนเราเผลอคิดไปเองว่าศิลปะการต่อสู้แฟนตาซีนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะแต่ว่านะคะเพื่อนๆมันมีแต่ค่ะสำหรับเรื่องเสียงกระซิบแห่งโชคชะตาเนี่ยมันมีความแปลกใหม่ไม่น้อยเลยนะมันเพิ่มนะคะเมล็ดพันธุ์แห่งจินตนาการใหม่ๆให้พวกเราเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มีแนวคิดพื้นฐานอันลึกซึ้งของแนวคิดเรื่องของอัศวินฮีโร่ด้วยค่ะมันก็ไม่ใช่การต่อกิ่งแบบธรรมดาในเรื่องนี้นะคะมันเป็นการผสมผสานในหลายๆองค์ประกอบอย่างแนบเนียนกันเลยทีเดียวค่ะองค์ประกอบศิลปะการต่อสู้แล้วก็แฟนตาซีในบทละครนะคะสร้างสรรค์ความเชื่อมโยงระหว่างบทเพลงแล้วก็เสริมความงามซึ่งกันและกันค่ะพล็อตเรื่องของเรื่องนี้ก็สื่ออารมณ์ได้อย่างทรงพลังเลยนะคะก็มีนักเล่าเนาะที่เชี่ยวชาญเขียนบทละครด้วยแล้วก็สามารถจะนำเสนอนะคะฉากที่อย่างพระเอกของเราดูมีความอลังการดูเหมือนเขาจะไม่ทุกข์ร้อนแต่จริงๆแล้วเขาเนี่ยรู้สึกแบบ ความรู้สึกของเขาบางทีเหมือนกับมันว่างเปล่านะคะ มันว่างเปล่ามากๆ แล้วก็การที่โดนคนที่สนิทเนี่ยทรยศมาโดยตลอดก็จะทำให้เขารู้สึก <laughs> รู้สึกแบบเออชีวิตนี้ก็ต้องอยู่แบบมีทั้งปล่อยวางได้บ้าง แล้วก็มีทั้งระแวดระวังโคตรๆเลยนะคะ ตัวละครในเรื่องนี้นะคะ ต้องใช้คำว่าไม่มีใครโง่ เพียงแต่ว่ามันจะมีบางคนนะคะ อย่างฉีหวินอย่างเงี้ย ซึ่งจะเป็นตัวละครที่มีความไร้เดียงสาแต่ไม่โง่ เออ แต่ว่าไร้เดียงสาเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็หลอกได้ไง เออ <laughs> สำหรับในเรื่องนี้นิยายมันก็เป็นเรื่องของแบบการช่วยชีวิตไว้ แล้วก็การฆ่า แล้วก็การเข้าใจผิดแล้วก็มีความเสี่ยงชีวิตในความเป็นความตาย ซึ่งไฮไลท์ในจุดนี้เนาะพูดกว้างๆเนี่ยมันก็มาหมดแหละในละคร แต่ว่าในรายละเอียดนะคะ มีการเปลี่ยนไปจากในนวนิยายต้นฉบับเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แต่ละตัวละครก็มีเรื่องราวประวัติของตัวเองนะคะ สุดๆเลยก็คือเรื่องของใครเรื่องของมัน แต่แล้วนะคะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือมาเข้าใจผิดพระเอกของพวกเรา แล้วก็พวกเขาต้องการจะมาล้างแค้นที่พระเอกของพวกเรา อันนี้คือจุดเชื่อมโยงกันนั่นเอง แต่ว่าไอ้คนที่อยู่เป็น last boss มันก็ฉลาดมากเลยนะเพื่อนๆ สำหรับในเรื่องนะคะ ซี จี นะคะ ฉากตื่นเต้นอะไรต่างๆ นานาเทคนิคพิเศษเนี่ยดูได้เพื่อความบันเทิงเลยค่ะ ทำได้ดีมากเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มเริ่ม on air เอง เพื่อนๆสามารถที่จะมาร่วมติดตามชมนั่งดูเป็นเพื่อนกันได้นะคะ แล้วก็วันไหนว่างๆก็เข้ามารับฟังเนาะคอนเทนต์เพิ่มเติมจากอัดหวานนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะ ฝากกดตามช่องด้วยนะคะ กดหน่อยกดหน่อยนะคะ กดติดตามไม่เสียตังค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ